ครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญกิติโกนะครับหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็น ทองแดงบล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนมีวงเดือนกระไรจุดนะฮะวงเดือน ก็ประมาณพื้นเหรียญตรงช่วงหัวเข่านะประมาณตรงนี้นะ จะมีวงเดือน อยู่ในซีนนะจะดูยากหน่อย พระสวยนะครับพระสวย ผิวประหลอดนะครับสวยๆเลยเนี่ยนะเอาพันเก้านะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะพันเก้าร้อย หลวงพ่ออีเนื้อนวะนะครับหลวงพ่ออีเหรียญเนื้อนวะโลหะปีสามสองนะครับหกร้อยบาท สร้างกุฏิเนื้อนวะหกร้อยบาทนะครับพ่ออี หกร้อย หันข้างหลวงพ่อเทียมนะครับเหรียญหันข้างหลวงพ่อเทียม หันข้างหลวงพ่อเทียม เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ หันข้างหลวงพ่อเทียมเนื้อทองแดงผิวไฟ เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทหลวงพ่อเทียม ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับสวยแชมป์เลยนะครับ ผิวประหลอดจมูกดำๆนะประหลอดหน้าหลัง บล็อกสองขีดนิยมนะครับนี่สองขีดตรงนี้นะครับ จมูกโด่งดำเดิมนะผิวประหลอดนะ แบบนี้นะครับ เอาพันแปดนะครับเอาพันแปด ร้อยบาทนะครับ สมเด็จหลังยันหลวงปู่นาคนะครับวัดระฆังยุคต้นนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังยุคต้นนะครับมีมวลสารเก่าของสมเด็จโตผสมนะฮะ สมเด็จหลังยันหลวงปู่นาค เนื้อสวยมากๆแปลกในงานะครับ เอาไปแปดร้อยนะแปดร้อยบาท ปิดตาจัมโบ้นะครับ หลวงปู่กาหลงนะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่กาหลงเนื้อผงใบลานนะฮะ สวยๆฝ้าขึ้นเลยนะครับหลวงปู่กาหลงเสาห้านะฮะ ปิดตาจัมโบ้นะครับหกร้อยบาทนะหกร้อยบาท เหรียญเจริญพรบนย้อนยุคหลวงปู่ทิมนะครับ รุ่น หัวรุ่นนำเลิกหัวใจหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับเลขโค้ดหนึ่งสอง สี่สี่สองศูนย์นะครับ หนึ่งสองแปดแปดสองศูนย์นะครับสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เจริญพรหลวงปู่ทิมเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท หันข้างนะกระโดดบาทนะครับหลวงพ่อเทียมนะครับเหรียญกระโดดบาทหลวงพ่อเทียมสวยๆนะครับผิว เป็น ออกประหลอดนิดๆนะครับแต่พระสวยแชมป์เลยนะครับกระโดดบาทไม่ค่อยเจอนะและสวยมาก เหรียญกระโดดบาทนะ เหรียญกระโดดบาทหลวงพ่อเทียมเอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาท เหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับวัดถลุงทองนะฮะ รุ่นราชาเลิก เก้าสองนะครับ ปีสองห้าสองศูนย์ทันตัวนะครับราชาเลิกเอาห้าร้อยบาทพ่อท่านคลิ้งนะครับสวยๆมีโค้ดด้านขวามือ สมเด็จวัดปราสาทนะครับเก้าชั้นวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ วัดปราสาทเป็นแบบนี้นะครับ หลังปาด สมเด็จวัดปราสาทนะครับเอาแปดร้อยบาทนะแปดร้อยบาท ใต้ฮ่องกงนะครับปี เหรียญหล่อใต้ฮ่องกงปีสองศูนย์นะครับปีสองศูนย์หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เอาห้าร้อยบาทเลี่ยมเดิมๆพระกำลังน่ารักนะครับห้าร้อยบาทหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก เหรียญ หลวงพ่อสงฆ์นะครับวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับจังหวัดชุมพรนะปีศูนย์ห้าหนึ่งเหรียญนะและอีกเหรียญหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะครับแต่ทันตัวทั้งคู่นะครับ คู่นี้เอาหกร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยหกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ ปีสามหกนะเหรียญประสบการณ์ มงคลมหาลาภนะครับ หลวงพ่อกลั่น นะปีสามหกมีสองเหรียญนะครับเหรียญประสบการณ์สูงนะ เอาเหรียญละพันนะครับมีสองเหรียญ ปีสามหกมงคลมหาลาภปีสามหกสองเหรียญเหรียญละหนึ่งพันบาทนะครับ มีสองเหรียญสวยๆทั้งคู่นะครับ สวยๆผิวเดิมเลยเหรียญละหนึ่งพันบาท เหรียญพระพุทธวัดหนองอีดุกนะครับวัดหนองอีดุกเนี่ยถ้าเป็นพระผง ที่ทันหลวงพ่อกวยเนี่ยหลายหมื่นนะ หมื่นสองหมื่นขึ้นไปสามหมื่นสี่หมื่นมีนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธ วัดหนองอีดุกนะครับปีหนึ่งห้านะฮะเอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาท ไม่ค่อยเจอนะเหรียญทันตัวหลวงพ่อกวยเสกนะฮะ ปิดตาวัดยายล้านะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะอันนี้เป็นขึ้นคาบกุเลย ปิดตาวัดยายล้าหลังยันนะครับเอาห้าร้อยบาท สมเด็จวัดกุดีทองนะครับมีแผ่นทองติดโรยมาเลยนะครับ เป็นสมเด็จที่ ตามประวัติบอกว่าหลวงพ่อโตมาสร้างไว้นะครับหลวงพ่อโตกับอาจารย์แสงสร้างด้วยกันโอ้มีนี่มีสองแผ่นนะครับ ติดแผ่นทองมาสองแผ่นนะนี่ทองแท้นะครับทองคำแท้ ทองคำแท้นะครับติดสองอันเลยนะสองแผ่น สมเด็จวัดกุดีทองนะครับ เอาสัก พันหนึ่งนะเอาพันหนึ่งไว้ๆหนึ่งพันบาท หลวงพ่อม้วนนะครับรุ่นแรกปีศูนย์สี่นะครับเอาเอาหกร้อยแล้วกันเอาหกร้อยบาทหลวงพ่อม้วนจังหวัดอุทัยธานี ปีศูนย์สี่หกร้อยบาท หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เหรียญ ปราบอริราชหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ผิวหิ้งนะฮะ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท หลวงพ่อเชื้อนะครับออกวัดโบสถ์ราชบำรุงครับหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญอันนี้ก็เป็นพระเก่งนะยุคเดียวกับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เป็นเหรียญออกนอกวัดนะครับเมื่อก่อนในเหรียญละหกเจ็ดร้อยนะ ออกวัดโบสถ์ราชบำรุง ทันตัวหลวงพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับสี่เหรียญ สี่เหรียญเอาหนึ่งพันบาทนะครับสี่เหรียญหนึ่งพันบาท เหรียญละไม่ถึงสามร้อยนะครับสี่เหรียญหนึ่งพันบาท ปิดตา บางแซะนะครับปิดตา บางแซะ หลวงพ่อคลนวัดบางแซะปีสองห้าสี่ศูนย์ ปิดตาหลวงพ่อคลนวัดบางแซะ พร้อมกล่องนะครับเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทปิดตาเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่ทวดจัมโบ้นะครับฝังกระตุกทองคำแท้วัดคงคาจังหวัดเอ้ยตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีปีสามเก้านะ ปีสองห้าสามเก้า หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ฝังตะกรุดทองคำแท้นะครับ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท นะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ